เราอยู่กับ GM ทัชครับ การแข่งขัน Content Creator ครับระหว่าง Ginko กับ Ballpapa Channel ครับ ใน map Urban Chase ครับ และเราอยู่ในมุมมองของ Ballpapa ครับ โอ้ WCW มาสวยงามครับ ตอนนี้นำขึ้นมาแล้วครับสไลด์เอาเกต over drift อีกหน่อยนะครับ CWW ครับ โอ้ ค่อนข้างดีเลยครับ เป็นการเข้าโค้งที่ดีใช้ได้ครับ และเข้าโค้งในตรงนี้ CW Boost มาไม่มีปัญหาครับ เรียกว่ารวดเร็วครับสำหรับตัวของ Ballpapa และตรงนี้โอ้แต่เหมือนโดนแซงไปครับ โดนตัวของ Ginko แซงไปได้ครับ เรียกว่ารถของ Ginko แรงจริงครับ เป็นฮาเดสนะ ส่วนตัวนี้ตอนนี้ครับ Ballpapa ต้องพยายามไล่คืนมาครับ คืนทางสูงได้ไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้ Landing Boost มาพยายามเร่งความเร็วอยู่ครับ มีไนโตอยู่นะ และกดไปแล้วครับ Quick Turn มา Snap Drift เข้าโค้งใน Snap Boost ต่อพยายามไล่อยู่ครับ โอ้ตัวของ Ginko ทำได้ดีมากครับ CWW Boost ต่อไปครับ ตัวของ Ballpapa พยายามไล่อยู่ครับ CW Boost ต่อเนื่องครับยังเร่งความเร็วยังตามไม่ทันนะ โอ้ และโค้งในตรงนี้ยังไม่มีใครพลาดครับ โค้งนี้อีกรอบนึงครับ ค่อนข้างสวยงามทีเดียวครับทั้งคู่เลย ตอนนี้ครับเลี้ยวมา Over Drift WCW และวูเล speed ขึ้นมาแล้ว และตรงนี้ braking นี้สวยครับ แต่ว่าไม่เพียงพอครับสำหรับบอลป้าป้าที่การขึ้นนำแต่ตรงนี้เหมือนมีการตกกันเกิดขึ้นครับ speed ของโตกินโค drop หรือเปล่า และตรงนี้ครับ โอ้ สวยงามครับ โอ้ตัวของ Ballpapa ขึ้นแซงจนได้ครับ และเลี้ยวโค้งในตรงนี้ โอ้แต่มีการชนกันนิดนึงครับ snap drift และเข้าไปก่อนครับ ต่อกันแผนที่ที่ 2สำหรับ Dragon Gate ครับ เป็น Ginko เจอกับ Ballpapa Channel ครับ ซึ่งถ้า Ballpapa ชนะในแผนที่นี้ไปก็จะเข้ารอบไปเลยนะครับ แล้วเรามาดูในมุมมองของ Ginko กัน และ Ginko ครับทำได้ดีครับสำหรับการเริ่มต้นครับนำมาก่อนเลย Braking Drift Quick Turn และ WCW มาครับโอ้แต่ว่า Ballpapa นำไปได้ครับเดี๋ยวโค้งในตรงนี้ยังสูสีกันอยู่ครับ Ginko และ Braking Drift มาโอ้เหมือน Ballpapa จะชนขอบเมื่อกี้ครับ CW และ Advance Drift มาครับ Ginko พยายามเร่งความเร็วหนีออกไปครับ CWW ตรงนี้ครับ รวดเร็วมากครับ แล้วก็ขึ้นมาในทางสูงครับ drift มาตรงนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ เป๊ะมากครับสำหรับตัวของ Ginko ครับ และมาตรงนี้ครับ quick turn มา over drift เอา CWW ครับเร่งความเร็วไปเป็นช่วงของการเลี้ยง speed แล้วครับตรงนี้เลี้ยง speed ไปครับไม่มีปัญหาครับ และ boost มารัวๆครับ ตอนนี้ครับ CW quick turn เพื่อเก็บ gauge เอา nitro ครับ และ quick turn มาอีกทีหนึ่งครับ เลี้ยวสวยมากครับ และกำลังเข้ารอบที่ 2 ครับยังไม่มีปัญหา CW ตรงนี้ครับ เอาความเร็วต่อไปครับ โอ้ สวยงามครับ ตอนนี้ห่างค่อนข้างประมาณโค้งกว่าๆแล้วครับ และตรงนี้ครับข้ามฝั่งมา drift มาตรงนี้ CW boost และ Advanced Drift โอ้ สวยงามมากครับ เริ่มห่างไปเรื่อยๆแล้วสำหรับ Ginko ครับบอลป้าป้าจะตามมาได้หรือเปล่าครับต้องรอดูกันครับ ตรงนี้ครับเลี้ยวมา CWW ตรงนี้มา quick turn และด้านบนครับ drift มาโค้งด้านล่างสวยงามครับ ไม่มีปัญหาเลยครับสำหรับตัวของ Ginko ครับ และอันเกมนี้อาจจะเป็นของเขาไปครับสำหรับแผนที่ Dragon Gate ครับ ตรงนี้ครับเลี้ยง speed แล้ว และไม่มีปัญหาครับแน่นอนช่วงเลี้ยง speed น่าจะไม่มีใครพลาดนะ CW แล้ว quick turn มาตรงนี้ครับ มี nitro อยู่อีกไม่กี่โค้งเท่านั้นครับ มา quick turn และตอนนี้ QWW เข้าไปครับเสมอ ท้ายครับใน race Sand City ครับกับแมตช์ทั้งตัดสินของทั้งคู่ครับ แผนที่นี้ดูกันว่าใครชนะมาดูในมุมมองของบอลป้าป้า Channel ครับ ตอนนี้ครับ Braking Drift มา WCW เข้าโค้งในสวยงามครับนำอยู่ครับ แต่ว่าโคตามมาติดๆครับ Braking Drift CW และ Advanced Drift มาตรงนี้ขึ้นทางสูงได้ครับยังไม่มีปัญหาครับ ลงมาด้านล่างครับ เพื่อว่าเพิ่ม speed ให้ตัวเองครับ quick turn มาตรงนี้ครับ โอ้ไม่มีปัญหาเลยครับสำหรับบอลป้าป้าครับ ทิ้งห่างตัวของคิงโคไปไกลทีเดียวครับอู้และเลี้ยวมาตรงนี้มาทางสั้นครับ ไม่มีปัญหาเลยนะ ค่อนข้าง clean ทีเดียวครับสำหรับแบบนี้ของมอนปาป้า Channel ครับ เลี้ยวมาตรงนี้ครับ CWW เลี้ยง boost มา เลี้ยงความเร็วมาโดดไปตรงนี้ช่วงเลี้ยงความเร็วยาวๆแล้วครับ โอ้ค่อนข้างสวยงามทีเดียวครับสำหรับบอลปาป้า Channel ครับ CW และ Advanced Drift ครับ มาถึงช่วงท้ายของแผนที่ครับ โค้งมา CW และ Advanced Drift อู้เกือบชนครับ แต่ไม่มีปัญหาอะไรครับ เข้าสู่รอบที่ 2 อย่างสวยงามครับ ตอนนี้บอลปาป้า Channel นำอยู่พอสมควรเลยนะ เข้าโค้งในมาตรงนี้ครับ CW CWW ครับ แล้วก็ CW Advanced Drift ครับ ขึ้นทางสูงได้อย่างมีปัญหาอีกครั้งหนึ่งครับ ลงมาตรงนี้ครับ ลงมาด้านล่างครับ และเอา boost มา ไม่มีปัญหาใดๆเลยครับสำหรับตัวของบอลปาป้า Channel ในแผนที่นี้ครับ ตอนนี้เข้ามาช่วงกลางของแผนที่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเข้าทางลัดด้วยซ้ำครับ และตรงนี้ครับ quick turn มา Braking Drift สวยๆ snap drift ไป แล้วก็เข้าช่วงสุดท้ายครับ จะเป็นช่วงเลี้ยง speed ก่อนจะเป็นช่วงสุดท้ายของแผนที่ครับ เลี้ยง speed มาเลี้ยงความเร็วกันไปยาวๆครับสำหรับตอนบอลปาปา Channel ครับ เลี้ยวมาตรงนี้ครับ Braking DCWW เร่ง speed ไปครับใกล้จะจบแผนที่นี้แล้ว และน่าจะเป็นชัยชนะของเขาหรือเปล่า และด้านหน้าครับ finish ครับ เรียบร้อยครับ